สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มีคำถามจากทาง LINE แอดนะครับเขาบอกงี้ฮะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นนักศึกษาจบใหม่ค่ะตอนเรียนเป็นภาควันอาทิตย์วันเดียวรู้สึกไม่เต็มที่เลยค่ะปัจจุบันทำงานราชการจึงไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีเลยอยากลองเปลี่ยนสายงานบัญชีบ้างเพราะเงินเดือนน้อยแต่ไม่มีความมั่นใจเลยตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากโปรแกรมบัญชีก็ใช้ไม่เป็นเพราะไม่ได้เรียนถ้าจะมีทักษะหนึ่งเขียนเรซูเม่เพื่อมีโอกาสในการทำงานสายวิชาชีพบัญชีหนูควรจะลงเรียนคอร์สไหนดีคะขอบคุณค่ะได้มีโอกาสลองไปสมัครงานบัญชีหลายที่ก็ไม่มีที่ไหนเรียกเลยค่ะบางที่ให้โอกาสเราลองไปสอบดูแต่สอบแล้วก็สอบไม่ผ่านค่ะท้อมากเลยค่ะอาจารย์เจี๊ยบตรงนี้นี่อาจารย์เจี๊ยบฟังแล้วยังไงบ้างในฐานะที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาประมาณตอนนี้อาจารย์เจี๊ยบก็ประมาณ30กว่าก็ประมาณสัก10ปีแล้วกันนะก็อาจารย์เจี๊ยบก็เคยมีสภาวะอย่างนี้ก็คือเรียนจบแต่ว่าตอนนั้นอาจารย์เจี๊ยบทำงานก่อนเรียนจบนะก็เลยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ได้ทำอยู่ในวิชาชีพบัญชีโดยตรงก็คืออยู่ในสำนักงานบัญชีนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณบอกมาเนี่ยผมก็เข้าใจความรู้สึกคุณนะถ้าเกิดย้อนของผมไปประมาณ20กว่าปีเนี่ยผมก็เคยเป็นเหมือนคุณก็คือเรียนจบแล้วแต่โปรแกรมบัญชีไม่เคยใช้เลยอะโปรแกรมบัญชียุคผมนะก็ยังไม่มีโปรแกรมบัญชีให้ได้รู้จักนะแล้วก็สถาบันเรียนก็ไม่ได้สอนผมด้วยเพราะว่าผมจบปวสแล้วไปต่อปตรี
อืม อือหือ
ในหลักสูตรก็ไม่ได้สอนโปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านบัญชีดังนั้นเรียนจบไปไปทำบัญชีก็ไม่สามารถใช้โปรแกรมเป็นนะฮะตอนนั้นผมก็มีปัญหามากในตอนนั้นผมเมื่อ25ปีก่อนทั้ง Excel Word ก็ยังไม่ค่อยถนัดเลยโปรแกรมบัญชีใช้ไม่ได้ด้วยโอ้โหตอนนั้นลำบากมากแต่สุดท้ายก็ต้องมีคำถามสองทางคือจะเลือกที่จะไม่รู้เรื่องแบบนี้แล้วก็ให้ชีวิตสบายต่อไปหรือเปล่าหรือจะยอมลำบากก็คือไปเรียนเพื่อให้ตัวเองมีความรู้แล้วก็กล้าที่จะไปสมัครงาน
อือหือ
ในตอนนั้นผมก็ตัดสินใจครับไปเรียนเพิ่มครับไปเรียน Excel ไปเรียน Word ไปเรียน PowerPoint แล้วก็ไปเรียนการใช้โปรแกรมบัญชีเพิ่มเพื่อเวลาไปสมัครงานก็จะได้เขียนสมัครงานได้และเพื่อให้เขาเรียกผมไปสัมภาษณ์
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่ผมจะตัดสินใจว่าผมจะต้องเรียนเนี่ยโอ้โหผมทำใจอยู่หลายๆ step คือพยายามเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยไม่ต้องเรียนหรอกคนอื่นเขาก็ไม่ได้เหมือนกับเราเราก็ไม่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่สุดท้ายมันถูกบีบด้วยสถานการณ์ไอ้เพื่อนเรามันอาจจะไม่ได้แต่คนอื่นๆเขาได้กันอ่ะมันก็ทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานนะฮะสุดท้ายผมก็ต้องยอมที่จะเหนื่อยเพื่อเรียนรู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเรียนจบอาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองยังไงสำหรับท่านนี้ฮะ
อืมก็เป็นเรื่องราวที่
ลันทดไหมหรือยังไง
น่าท้อนะคะอาจารย์แต่ว่าคุณก็อย่าเพิ่งถอยนะคะ
ท้อได้แต่อย่าถอย
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตแบบนี้นะคะคือไม่ใช่คุณแค่เพียงคนเดียวที่เจอเรื่องราวลักษณะนี้นะคะก็มีท่านอื่นๆเจอเหมือนกันบ้างแต่ก็มีทั้งกลุ่มคนที่
โอ้โห เปลี่ยนตัวเองได้กับไม่เปลี่ยน
ถอย ถอย ใช่ค่ะก็คือแบบไม่เอาละก็อย่าไปเข้าสู่วงการนี้เลยมันยากนะคะกับอีกกลุ่มนึงก็ไม่ได้ละฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองหาแรงบันดาลใจหาเพื่อนที่มี
ทัศนคติเดียวกัน
จิตวิญญาณลักษณะคล้ายๆกันทัศนคติเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยกันก็เยอะเลยนะคะเหมือนวันนี้ค่ะเจ๊ยบก็ได้ฟังเรื่องราวจากพี่ท่านหนึ่งเขาบอกตกงานทำบัญชีก็ไม่เป็นแล้วก็วันหนึ่งน่ะได้มีโอกาสมาอบรมคอร์สอาจารย์เจี๊ยบมาอบรมคอร์สเล็กค่ะเพราะไม่มีตังค์ แล้วก็มาได้รับแรงบันดาลใจ ในคอร์สที่มาเรียนทำบัญชีปฏิบัติจริงนี่แหละค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ทำงานบัญชีไม่ได้
ครับ อืม
หลังจากพอมาเรียนแล้วปุ๊บอาจารย์เจี๊ยบน่ะไปพูดคุยกับท่านหนึ่งในคลาสเรียน
อืม
ว่าถ้าจะไปต่อเนี่ยอยากเก่งมากกว่านี้จะแนะนำคอร์สอะไรดีเราก็เลยแนะนำคอร์ส TA ไปตอนนั้นน่ะนะคะ
ครับแต่ตอนนั้นเขามาคอร์สหนึ่งกับเราแล้วแต่ยังไม่ได้ติว
ว่า
TA ถูกไหม
ไม่ยังไม่ได้ติวค่ะอาจารย์
โอเค
เขาก็เลยอ่ะโอเคอาจารย์เจี๊ยบว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ก็เลยมาลองติว TA พอตอนนี้ค่ะก็สอบ TA ผ่านไป2วิชาละ
ครั้งเดียวเลยสอบผ่าน2วิชา
ใช่ค่ะครั้งเดียวสอบผ่าน2วิชา
เพิ่งจะมารู้วันที่เรามาติว TA ครั้งที่52ใช่ไหมเขามาถึงหน้าห้องเขาก็มาบอกเลยให้เรารู้เลยว่าเราติวให้เขาสอบผ่านทั้ง2วิชานะเราก็ดีใจด้วยนะฮะในฐานะผู้ติวซึ่งเขาก็ต้องดีใจอยู่แล้วในฐานะผู้สอบที่ครั้งเดียว2วิชา
ใช่ค่ะฟังแล้วก็ขนลุกไปด้วยเลยค่ะเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยทำบัญชีก็ไม่ได้แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีศักยภาพสอบผ่าน TA แต่ก็มาตามคำแนะนำอาจารย์เจี๊ยบ
อืม
แล้วตอนนี้ค่ะไปเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีแล้วแล้วก็ไปทำงานในสายวิชาชีพบัญชีหลังจากช่วงโควิดที่ตกงานเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบได้งานใหม่ได้วิถีใหม่เลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ค่ะไปถึงขนาด CPA แล้ว
อืม
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ยังไงไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนประมาณนี้ค่ะพี่เขาก็อายุก็เริ่มมากแล้วเหมือนกัน
ตอนแรกๆหลงมาคอร์สหนึ่งกับเรา
ค่ะ
ผลปรากฏว่าถลำลึกไปไกลแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเหมือนท่านเองนะคะท่านก็อย่าเพิ่งถอยนะคะลองคิดเปลี่ยนตัวเองก่อนก็ได้อย่างคอร์สที่ถ้ามีเวลานะเจี๊ยบอยากแนะนำเลยคือประสบความสำเร็จมากเลยคอร์สนี้นะคะก็คือคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีพลีชีพตัวเองเลย3เดือน2เดือนเนี่ยค่ะคือคอร์สนี้เจี๊ยบเปิด 2เดือนนะคะคอร์สนี้เปิด2เดือนก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าผู้เรียนของเรารุ่นที่1เนี่ยบอกต่อกันเลยค่ะว่าทำบัญชีได้แล้วทำงานได้แล้วช่วยเปลี่ยนเขาเป็นคนใหม่แค่เพียงเวลา
อืม 2 เดือน2 เดือน ทำงานได้
2-3 เดือน
รุ่นแรกมัน 3เดือน
นะคะ ใช่ค่ะรุ่นแรก3เดือนรุ่นที่2เนี่ย2เดือนเพราะว่าเราเอาข้อมูลของรุ่นแรกมาบอกกันนะคะทำไมมาเป็น2เดือนเพราะว่าบางคนนะคะเรียนแค่เพียงเดือนกว่าๆสามารถทำงานบัญชีได้แล้ว
อืม
ดังนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยจะมาเสียเวลาในสำนักงานบัญชีทำไมตั้ง3เดือนงั้นคุณมาแค่เพียง2เดือนก็พอแล้วนะคะ2เดือนเนี่ยเรียกได้ว่าระยะเวลาไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองนะคะก็แนะนำคอร์สนี้เลยแต่ถ้าเกิดทำงานราชการอยู่ก็คงมาไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยขอแนะนำคอร์สสั้นๆแล้วกันค่ะของ Yellow เราอาจจะเริ่มจากคอร์สเรียนบัญชีภาคปฏิบัติด้วยโปรแกรม Express ก่อนหรือคอร์สภาษีพื้นฐานสำหรับมือใหม่นะคะ
ครับซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับดูว่าตัวเองมีความถนัดมีความชอบไหมถ้าเรียนแล้วชอบเรียนแล้วแบบรู้สึกดีรู้สึกอยากจะไปต่อก็ค่อยมาทิ้งชีวิตหรือทิ้งเวลาเพื่อที่จะเอาเข้าสู่กระบวนการทางด้านวิชาชีพบัญชีอีกต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค